ทีนี้จะพามาดูเส้นวาสนา วาสนาพึ่งตนเองแล้วร่ำรวยนะครับ เอามาดูว่าวาสนาที่ว่านี้จะร่ำรวยยังไงแบบไหนนะครับ ดูเส้นที่ขีดให้ดูนี้นะครับนี่คือแนวทางเส้นชีวิต คือเส้นนี้นะสีน้ำเงินแทนด้วยเส้นวาสนานะครับ ไอ้อย่างนี้เรียกว่าพึ่งตนเองนั่นแหละนะ พึ่งตนเองแล้วได้ดีมี ฐานะด้วยความพยายามความอดทนของเจ้าของมือเองนะครับ ทีนี้ตัวอาชีพทำอะไรนี่ มันเป็นได้หลายอาชีพครับถ้าแนวของวาสนาขึ้นมาแบบนี้มันจะมาเชื่อมโยงกันกับเส้นชีวิตนะส่วนอาชีพนั้นมันมีหลากหลายอาชีพเพราะวาสนามันไม่ได้บอกเป็นแนวทางของตัวอาชีพอย่าลืมมันบอกแค่แนวทางว่าจะดีหรือไม่ดีจะประสบความสำเร็จได้ง่ายได้เร็วได้ช้ามีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนต่างกัน นะนั่นคือแนวทางของวาสนานะ เพราะอาชีพบนโลกนี้มันหลากหลาย108,000ประการอย่างนะไอตัวอาชีพนะอย่างนี้อย่างลักษณะตัวอย่างนี้เนี่ยจุดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะแนวทางของวาสนามาเชื่อมกับเส้นชีวิตเนี่ย หนึ่งละสิ่งที่ชอบแล้วแต่จะทำอะไรแต่ตัวอย่างในมือนี้รู้สึกว่า ถ้าจะไม่ผิดเขาจะเป็นคนที่มีฝีมืออยู่ เพราะมันมีเส้นตัวนี้เข้ามาเสริมเนี่ยเส้นธุรกิจหรือเส้นพุทธ เส้นที่บ่งบอกถึงความสามารถนี่แหละเฉพาะอย่างเฉพาะตัวมันจะเป็นเส้นเชื่อมเล็กๆเข้าหาเส้น วาสนานะครับ ก็คืออาชีพที่ตัวเองต้องใช้แรงด้วยความถนัดความชอบด้วยคือเป็นกุ๊ก นะเป็นเชฟนั่นแหละนะครับทำอาหาร ทำโรงแรมใหญ่ๆนะครับเมื่อเส้นชีวิตมันมาอยู่เนี่ยแล้วก็จะมีเส้นเดินทาง ฉีกลงมาแบบนี้อีกทีหนึ่งเนี่ย หมายความว่าชีวิตจะต้องมีการเดินทางแล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้ว การที่ว่าเป็นเชฟเป็นกุ๊กไปไหนต่างถิ่นต่างประเทศต่างแดนได้แล้วเนี่ยนะเนี่ยเพราะมันจะมีเส้นเดินทาง เข้ามาสัมพันธ์นั่นเองนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่มีฝีมือ เป็นเชฟทำอาหาร อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศเนี่ยเพราะตัวนี้บอกว่างานฝีมือสีเขียวเนี่ยสิ่งที่ชอบสิ่งที่มีความถนัดเพราะมันเป็นเส้นยาวๆเส้นเดียว บางคนล่ะวาสนาก็ออกจากเส้นคิดเหมือนกันทำอาชีพอะไรบ้างมันก็สมมติว่าถ้าเป็นการ ที่เอาแรงไปแลกไปสู้ความสามารถเฉพาะตัวไปด้วยเนี่ยนะก็คือเส้นชีวิต เป็นนักกีฬาได้ไหมได้ครับนะอย่างมือตัวอย่างนี้เนี่ย เป็นทั้งเชฟอาชีพเสริมก็คือเป็นนักกอล์ฟไปด้วยเห็นไหมเป็นเชฟไปด้วย เป็นนักกอล์ฟไปด้วยนะเนี่ยออกจากเส้นชีวิตเหมือนกัน เป็นหลากหลายอาชีพนะครับ การที่วาสนาออกจากเส้นชีวิตในสิ่งที่ชอบเนี่ยคือความชอบความถนัดที่ตัวเองมีไงการใช้แรงตัวเองเข้าไปแลกด้วยนะแค่นักกีฬามันก็ยังแตกแขนงออก มีหลายสาขาประเภทแล้วนะครับ ทั้งที่วาสนาออกจากเส้นชีวิตเหมือนกันอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะยกตัวอย่าง แค่กีฬาตัวหนึ่งตัวเดียวออกจากเส้นชีวิตเนี่ยสิ่งที่ชอบเนี่ย บางคนก็เป็นนักกอล์ฟ นักมวย ว่ายน้ำขับรถแข่ง เล่นกีฬาฟุตบอลอะไรต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเขาจะชอบอะไร นะ อย่างสมมติว่าวาสนาออกจากเส้นคิดเหมือนกันเพราะออกจากเส้นคิดก็คือตัวตน ตัวเองต้องกระทำ ต้องออกแรงต้องใช้แรงด้วย นั่นแหละมาถึงว่า เส้นอ่ะมันเป็นแค่แนวทาง อาชีพมันมีหลากหลายนะครับ อย่างตัวที่บอกว่า จะเป็นธุรกิจส่วนตัวได้ไหมหรืออะไรยังไงมันมีจุดแยกไหมมีผมก็ได้ทำไปแล้ว แต่ไม่บอกในคลิปนี้หรอก นะมันมีคนก๊อปเยอะนะ ก็เลยจะไม่บอกนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้ทำลงไปแล้วแหละไปไล่ดูเอานะมันมีวิธีแยกอยู่ ว่าอันไหนจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือจะเป็นในลักษณะขึ้นเส้นจากเส้นชีวิตเหมือนกัน แล้วทำไมฉันยังรับจ้างคนอื่นเขาอยู่อย่างเงี้ยนะมันมีวิธีแยก ของตัวเส้นอยู่นะครับเพราะคนคนนี้ก็ทำเสริมอีกตัวหนึ่งนะเนี่ยเสริมตัวหนึ่งเพราะวาสนาว่าตัวของเส้นสมองของแกนเข้าเรือนอังคารสูง เป็นนักกีฬาด้วย เป็นตัวเสริม อาชีพหลักเป็นกุ๊กเป็นเชฟ อาชีพรอง เนี่ยเป็นนักกีฬาคนนี้นะ เป็นระดับโปรเลยนะเนี่ย ถึงจะเสริมเนี่ยนะครับ เพราะแกมีสัญลักษณ์ที่ดีบนเนินอาทิตย์ มันเลยทำให้โดดเด่นเป็นสามเหลี่ยมที่โดดเด่น บนเนินอาทิตย์เนี่ยสามเหลี่ยมลักษณะลอยๆอย่างนี้ ผมก็เลยเคยทำลงมาแล้วในช่องนะมันคือความโดดเด่น มันคือชื่อเสียงความสำเร็จ ยศและชื่อเสียงมาด้วยกัน นะครับได้เกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตด้วยเนี่ยเพราะนี่มันซ้อนกันหลายอัน มันเลยมีทั้งภาระที่ต้องแบกรับ มันมีทั้งภาระความกดดันความเหนื่อย มันซ้อนกันสามอย่างเนี่ยมันเลยมาหลายทาง ไอ้ตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตคนมีชื่อเสียงนี่อันนี้มีครบหมดจบในมือเดียว นะเป็นทั้งบริหารเองนี่ครบหมดจบในมือเดียวนะ เนี่ยคนนี้ก็เลยประสบความสำเร็จ เมื่อนี้ก็ถือว่ารวยเลยแหละนะถ้าเปรียบเทียบกับคนไทยด้วยกันเพราะว่าเป็นคนไทยนี่แหละนะครับไปอยู่ต่างประเทศนะ ถือว่ามีฐานะที่จะว่าดีร่ำรวยเลยคนหนึ่งนะครับ คือนี่ก็คือแนวทางของวาสนา ในจุดที่มันเกิดขึ้นไปบวกกับเส้นชีวิตบวกกับอะไรเส้นต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นอย่างที่ไล่ฟังนั่นเองนะครับ เป็นวาสนาพึ่งตัวเองแล้วร่ำรวยก็ว่าได้นะ เพราะอย่างหนึ่งนะในมือนี่นะเอาให้เห็นอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีวาสนา ที่บอกว่ามันเป็นตัวเสริมเนี่ยเห็นไหมนี่วาสนาเนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมตัวมา เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย คนคนนี้เลยทำ มากกว่าหนึ่งอาชีพได้นั่นเองนะครับเส้นก็อยู่บนเนินจันทร์ต่างประเทศด้วยเห็นไหมรายได้การเงินต่างๆมันเลยไปโยงเกี่ยวกับคนทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นนั่นเองนะ ครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับวาสนาที่นำเสนอในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเอาประมาณนี้นะครับ2คลิปคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปนี้นั่นเองนะขอบคุณสำหรับการติดตามดีๆเสมอมาแล้วก็สวัสดีครับ